สวัสดีครับยินดีต้อนรับติดเตอร์ตัวเล็ก
สวัสดีครับ Pertlab ครับ วันนี้อยู่ในเกมเอ่อ Eldenring nightreign นะครับ ก็ผมจะมา test เรียกว่า stat ต่างๆ ที่ relic ส่งผลถึงตัวละครในแต่ละ relic นะครับ ว่ามันมีส่งผลแบบมากน้อยแค่ไหน มันคุ้มค่าที่เราใส่ไหมหลังจากที่เอ่อผมสงสัยแล้วก็บางอย่างที่ผมดูแล้วแบบเฮ้ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเลยนะครับ ผมเห็นบางตัวเลขแล้วมันแปลกๆ แล้วผมก็เลยอยากจะลอง test ตัวเลขอื่นๆ เพิ่มนะครับ แต่ว่าไหนๆก็จะ test แล้วก็เลยอ่ะเดี๋ยวอัดคลิปแล้วทำเป็นยาวๆทีเดียวเลยแล้วกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันตั้งแต่อันแรกเลยนะครับอ่ะ relic แรกที่ผมอยากจะ test เลยก็คือตัว Max เอช พี Up เมื่อใส่ สาม Great Shield นะครับ คือมีอย่างน้อย สาม Great Shield อยู่ในตัว เราจะได้ Max เอช พี บวกไอ้ Max เอช พี ตัวเนี้ยมันให้กี่เปอร์เซ็นต์หรือว่าให้มากน้อยแค่ไหนนะครับ โดยที่อีก สอง อันนะผมเอาออกนะครับ ก็จะเหลืออันเดียวแบบนี้นะ โดดๆนะครับป้าบอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันอ่ะตอนนี้นะครับผมใส่โล่สองอันเนาะยังยังไม่ครบนะครับ ใส่ต้องอันที่สามก่อนนะอ่ะผมออกให้หมดก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวละครตัวนี้ตอนนี้อยู่ที่เวลสิบนะครับ เวลสิบจะมีเลือดอยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบ หรือดูหลอดแดงข้างบนก็ได้นะ เก้าร้อยสี่สิบ และถ้าเป็นเลเวลหนึ่ง ถ้าเป็นเลเวลหนึ่งนะครับ จะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ นะครับ ทีนี้เราจะไปหยิบโล่ทั้งสามอันปั๊บมาทางนี้นะครับ แล้วก็ใส่ Great Shield สามอันนะครับ Great Shield ก็คือเป็นหมวดข้างล่างนี่ทั้งหมดเลยเนาะ ก็ใส่ไปเลยนะครับป้าบอ่ะเห็นว่าหลอดหลอดขึ้นมาเกือบเท่าตัวเลยนะ เยอะเยอะมากที่เลเวลหนึ่งนะครับ เราจะมาดูที่ stat กัน เมื่อกี้ สองร้อยหกสิบ นะครับ ขึ้นเป็น สี่ร้อยหกสิบ คือขึ้นมา สองร้อย พอดีพอดีเลยนะ แต่ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะเกือบเกือบครึ่งหนึ่งนะ แต่เราไปดูที่เลเวลสิบนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์หรือว่ามันเป็นที่ก้อนเป็นก้อนเนาะ อ่ะ ถ้าเป็นเลเวลสิบล่ะ เมื่อกี้ เก้าร้อย เก้าร้อยสี่สิบ ป่ะ อ่ะ เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ก็คือขึ้นมา สองร้อย พอดี หมายความว่าการใส่โล่ สาม อัน การเพิ่ม Max เอช พี โดยการใส่อะไรก็ตามให้ครบ สาม อย่างที่เขาต้องการแล้วเราจะได้เลือดทั้งหมด สองร้อย พอดีพอดีนะครับ อ่ะ แล้วถ้าเป็น Attack ล่ะครับ Improve Attack Power with อ่า สาม plus Great Spear Equip ก็หมายความว่าเพิ่มพลังโจมตีนะครับ เมื่อมี Great Spear ทั้งหมด สาม อันขึ้นไป เดี๋ยวเราไป test กันนะ อ่ะ ผมใส่อันเดียวโดดๆอย่างนี้เลยเนาะ ไอ้ Improve Gravity Sorcery In บวกสามไม่ได้มีผลอะไรกับ Rider ขนาดนั้นอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไป test กัน อ่ะอันนี้ผมใส่สาม Great Spear นะ พอดีเมื่อกี้ลองใส่ spear ธรรมดามันไม่ขึ้นเนาะก็ ต้องเป็น Great Spear เท่านั้นซึ่งไปหาข้อมูลมาแล้วมันก็มีไม่กี่ชิ้นตอนนี้ใส่แล้วนะครับ ก็เอ่อคืออย่างนี้ ไอ้ Great Spear มันไม่ใช่ไม่ใช่ spear แบบไอ้พวกเนี้ยอันนี้ไม่ใช่เนาะนี่เป็นซอส อันนี้ axe เอ่อ spear พวกเนี้ยคือ spear ธรรมดา Great Spear คือต้องเลื่อนลงไปอีก คือหมวดนี้คือ Great Spear คุณเห็นว่ามันมีขีดขั้นเนาะ ซึ่งมันมีแค่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกชิ้นในเกมนะครับ โอกาสได้ค่อนข้างน้อยอาจจะต้องหาอันอันอันอื่นเนาะที่เป็นแบบสามอันเพิ่ม attack ถ้าคุณจะใช้เนาะซึ่ง Halberd ผมลองแล้วว่ามันไม่นับนะครับ ก็ก็เลยจะมีแค่หมวดหมู่ตรงนี้ แล้วก็ตอนนี้ผมได้ถือไว้ในมือแล้วนะครับสามอัน ซึ่ง Attack อยู่ที่ แปดสิบห้า ตอนเลเวลหนึ่งนะครับ และถ้าเกิดเป็นเลเวลสิบ เป็นเลเวลสิบเมื่อกี้ Attack แปดสิบห้า ใช่ไหม เป็น ร้อยห้าสิบแปด นะครับ เดี๋ยวเราเอาออก อ่า แล้วก็ ร้อยห้าสิบแปดเหลือร้อยสี่สิบสี่เนาะก็ สิบ สิบสี่หน่วย สิบสี่หน่วย แล้วก็ถ้าเป็นเลเวลหนึ่ง ถ้าเป็นเลเวลหนึ่งเหลือเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดจะเท่าไหร่วะ แปดสิบ แปดสิบห้าป่ะ เอ่อ แป๊บ แปดสิบห้าลบเจ็ดสิบเจ็ดขึ้นมาแปดแปลว่าขึ้นมาประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ เออแปลว่าขึ้นมาประมาณสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเมื่อกี้ร้อยสี่สิบสี่เป็นร้อยห้าสิบกว่าก็สิบเกือบเกือบสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ดี ใช้คำนี้นั้นเกือบเกือบสิบเปอร์เซ็นต์จะใช้คำว่าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ถูกมันแบบเก้าจุดกว่ากว่าเออผมรู้ว่ามันแบบเกือบเกือบสิบแต่มันไม่สิบ นะครับ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการใส่อาวุธ relic ที่บอกว่าใส่อาวุธสามชิ้นแล้วจะได้ Attack เพิ่ม นะครับ ตัวชิ้นนี้นะ Improve Attack Power with เนี่ยสาม Great Spear Equip ก็คือถ้า Improve Attack แบบนี้ตามด้วยอะไรก็ตาม x x x ข้างหลังเนี่ย มันจะเพิ่มเกือบเกือบสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเลเวลจะต่างจากตัว เอช พี ที่เพิ่ม สองร้อย พอดีเป๊ะๆนะครับ อ่ะต่อมานะครับผม ผมจะมาเทียบกับไอตัว Executor นะครับ ด้วย Ultimate Gauge บวกสาม ระหว่างมีกับไม่มีเนี่ย มันจะต่างกันแค่ไหน แต่ว่าผมไม่มั่นใจว่ามี Ultimate Gauge ที่บวกหนึ่งหรือว่าไม่บวกเลยไหมเนาะ พอดีว่าผมหาของผมมันไม่ไม่เจอนะ ก็เลย test ว่าบวกสามกับไม่มีละกัน เพราะว่ามันจะมีบวกสองด้วย ซึ่งผมว่า เออบวกสองกับบวกสามไม่น่าต่างกันในความรู้สึกผมนะ แต่เดี๋ยวผม test ระหว่างศูนย์ คือไม่มีเลยกับ Ultimate Gauge บวกสามนะครับ ว่ามันต่างกันแค่ไหน ทีนี้การได้ Ultimate Gauge เนี่ย มันจะต้องได้จากการเอ่อตี ซึ่งซึ่งซึ่งผมจะนับฮิตเอา มันน่าจะช่วยให้เราเห็นได้ดีที่สุดเนาะว่ามันใช้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามา test แป๊บหนึ่งนะ ผมต้องรี Ultimate ออกก่อน อ่ะตอนนี้ Ultimate ผมเหลือศูนย์นะครับ เพิ่งกดใช้ ulti ไปแล้วก็ เอ่อ test สักเลเวลสิบแล้วกันเนาะเอาที่เลเวลสิบเป็น standard แล้วกัน เพราะว่าคิดว่าหลายๆเกมเราน่าจะอยู่ที่เลเวลสิบบ่อย นะครับ เดี๋ยวเรานับฮิตเอานะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตียาวเลยดีกว่าไหมเนี่ย สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกเอ็ด หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ แปดเอ็ด แปดสอง แปดสาม แปดสิบสาม ยังไม่ได้ แปดสิบสี่ โอเค แปดสิบสี่ ครั้งนะครับ อ่ะ เนื่องจากว่าไอ้ relic อันเมื่อกี้ผมมี dex บวกสามไปด้วยเนาะ ผมก็เลยจะใช้ตัวนี้ในการ test ว่าไม่มี Ultimate Gauge บวกสามอะ แต่มี dex บวกสามเหมือนกันนะ มันจะใช้การโจมตีทั้งหมดกี่ครั้งที่ทำให้หลอด Ultimate เต็มนะครับ ตอนนี้เริ่มจากศูนย์เหมือนเดิมนะ อ่ะ หุ่นตัวเดิม หนึ่ง สอง สาม จะตีธรรมดาสิบครั้งเหมือนเดิมนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สิบสี่ สิบห้า เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกเอ็ด หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ แปดเอ็ด แปดสอง แปดสาม แปดสี่ เท่ากัน แปลว่า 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 relic ไม่มีผลนะดิ เฮ้ย คือเมื่อกี้เราใช้ตัวนี้ Ultimate Gauge บวกสาม แล้วมันแปลว่าอะไรวะ อ่ะ ผมหาคำตอบมาแล้ว แม่งแปลกโคตร คือ Ultimate Gauge Faster เนี่ย มันไม่ได้ได้จากการที่เราตีมอนวะ มันได้จากการที่เราโดนมอนหวด แล้วผมคงไม่นั่งนับให้คุณดูเนาะว่ามันเร็วแค่ไหนในการขึ้น แต่ผมต้องให้คุณดูเองว่า อันเนี้ยคือ อันนี้คือผมใส่ relic อยู่นะครับ แล้วคุณดูเกจที่มันค่อยๆกระดิกขึ้นหลังจากที่โดนตีนะครับ เนี่ย อันนี้คือความเร็วของการใช้ relic ที่เป็นบวก ultimate บวกสาม อ่ะ เดี๋ยวผมจะไปเอา relic ออกนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันใช้ต่างกันประมาณไหนดีไหม อ่ะ ก็เมื่อกี้ใส่ชิ้นนี้อยู่นะครับ Ultimate Gauge บวกสามกับ Dex บวกสาม เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปเป็นชิ้นเดิมก็คือชิ้นเมื่อกี้เลยก็คือไม่มีอะไรเลยเป็น Dex บวกสามธรรมดานะครับ แล้วก็กลับไปที่ Battlefield ตัวนี้เนาะ แล้วก็ อ่ะ dummy ขึ้นมาซัดชั้นต่อ คือมันต้องมานั่งนับคิดว่าศัตรูจะตีเรากี่ครั้ง จนกว่าจะเต็มเทียบกัน ซึ่ง อืม ผมว่ามันดูแบบไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ แล้วก็ถ้าเกิดคุณรู้ว่ามันคือการโดน damage เพื่อได้ ultimate อะอาชีพเดียวที่น่าจะใช้ได้ในเกมนี้อาจจะเป็น Rider นะครับ ก็อาชีพอื่นก็คงจะไม่ใช้ relic ชิ้นนี้ แล้วคาดหวังว่ามันจะทำให้ ulti เร็วขึ้นละมั้ง เออ เพราะว่าอาชีพอื่นคงไม่ไม่ไม่เอาเนื้อไปแลกปะจะมีแบบคนเล่นนักเวทที่สามารถใช้ ulti เพื่อตี regen เลือด ก็เลยหวังว่าจะโดนตี ผมว่าไม่มีอ่ะ เพราะว่าโดนตีตายก่อนที่ ulti เต็มแน่นอน อ่ะ อันนี้ก็คือความเร็วของการใส่ไม่ใส่ relic ที่บวก ultimate gauge ละกัน ผมเทียบให้ดูแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยดีกว่า อ่ะ อันต่อไปที่จะ test ให้ดูก็ยังใช้เป็น Executor อยู่ แล้วก็อาจใช้ relic เดิมในการ test ด้วย เพราะว่ามันมีค่า Dex ที่ rank S เนาะเขาบอกว่าใช้อาวุธที่ตรงกับ rank ตัวเนี้ยสเกลอยู่ก็คือ Dex นะครับ ดาบคาตานะเป็น Dex เหมือนกัน มันก็จะทำให้ดาบมันตีแรงขึ้นเยอะมากใช่ไหมทีนี้เราอยากรู้ว่าแล้ว relic ที่เพิ่ม Dex สามแบบเนี้ยมันจะเพิ่ม damage เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตัวเดิมเลย ตอนนี้อยู่ที่เลเวลหนึ่งนะครับ Attack อยู่ที่ห้าสิบนะครับ Attack อยู่ที่ห้าสิบเดี๋ยวผมเอาเอาออกดูป้าบ Attack เหลือสี่สิบหกหมายความว่า Dex สามจะเพิ่มพลังโจมตีเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน เยอะนะ เดี๋ยวเราไปดูกันถ้าเกิดเลเวลสิบล่ะจะต่างกันไหม อ่ะ อันนี้ผมใส่ relic ไว้นะครับ ที่เลเวลสิบนะ ได้ แปดสิบเก้า นะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปถอด relic ออก พอดีที่โต๊ะมันนับเป็นเลเวลหนึ่งตลอดอะเนาะ เราจะไปนับว่า แปดสิบเก้า แล้วก็เอา relic ออกนะครับ แล้วก็ warp กลับไปใหม่ ป้าบ เหลือ แปดสิบแปด จะเห็นว่า relic status ที่บวก Attack ตอน เอ่อ ที่บวก status ดีกว่าคำว่าบวก status ถ้าบวก Dex หรือบวกอะไรที่มันตรงกับอาวุธนะครับ ที่สามบวกสามนะครับ มันจะเพิ่มประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ในเลเวลหนึ่ง แต่พอเลเวลคุณเยอะขึ้นน่ะ อย่างเช่นตอนนี้เลเวลสิบนะครับ มันบวกแค่หนึ่งจาก แปดสิบแปด เป็น แปดสิบเก้า มันมีผลน้อยมากๆในช่วงท้ายเกม แต่ช่วยคุณเยอะมากๆในช่วงต้นต้นเกม จะถามว่ามันดีมากไหมก็ ก็ ก็ไม่แย่แล้วกัน เพราะว่าเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์มันก็ไม่น้อยนะครับ เออ ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราไปกันต่อที่อันต่อไป อันต่อมาเรา อันต่อมาเราจะมาดูที่ค่า stamina นะครับ ตอนนี้มี แปดสิบแปด เดี๋ยวเราจะไปใส่ relic ที่เพิ่ม stamina นะครับ เพื่อจะ test ว่ามันมีผลเหมือน attack ไหม หรือว่ามันยังไงแบบนับเป็นเปอร์เซ็นต์ไหมอะไรอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะหาอันที่เป็นบวกสามนะ อ่ะ ผมใส่อันนี้ไปนะครับ ก็คือบวก endurance สาม ไอ้พวก เอช พี restore improve sleep resistance มันไม่ได้มีผลอะไรอยู่แล้ว เราจะไปดูกันที่ตอนนี้ที่เป็น level สิบ level สิบ นะครับ จาก แปดสิบแปด เป็น เก้าสิบสี่ เพิ่มมาที่ หก หน่วยปะ เก้าสิบสี่ ลบ แปดสิบแปด หก หน่วย หก หน่วย เพิ่มมา หก หน่วย อืม กี่เปอร์เซ็นต์วะ ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์คือ สี่จุดห้า ก็ หก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ป่ะ หก หน่วย ประมาณหก ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่โต๊ะ เพราะถ้าถ้าดูที่โต๊ะจะเห็นเป็นเลเวลหนึ่ง ที่เลเวลหนึ่งตอนนี้เรามี stamina ที่ หกสิบ โดยที่ใส่ relic อยู่ เราจะเอา relic ออกนะครับ แล้วก็มาดูใหม่อีกทีหนึ่งอ่ะ อันนี้เพิ่มหก หายไปหก ก็คือหมายความว่า relic บวก stamina บวก endurance นะครับ บวกสาม มันจะเพิ่ม stamina หก หน่วยแบบตรงตัว ไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าที่เลเวลหนึ่งมันจะเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์หมายความว่า relic ตัวเนี้ยมีผลกับต้นเกมเยอะ แต่ท้ายเกมอ่ะมีผลค่อนข้างน้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นผลของ relic endurance นะครับอ่ะต่อมาสิ่งที่ผมอยากจะ test ให้ดูคือ Lightning Attack Power Up บวกหนึ่งมีผลกับเวทมนต์ไหม อันนี้ผมไม่รู้เลยนะ ผมยังไม่เคย test เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปใช้ incantation ที่มันมี skill สายฟ้านะครับ อันอื่นก็ผมจะใส่เป็นแบบนี้แล้วก็ถอดแค่เข้าออกอันนี้ชิ้นเดียวนะครับแปลว่ามันจะ damage เท่ากันไม่ว่าจะใส่หรือไม่ใส่ก็ตามถูกไหมเออเพราะเราทำเรา test ด้วยตัวแปรเหมือนกันหมด จะมีแค่ตัวนี้ที่ใส่กับถอด ซึ่งอีกสองแถวมันปิดอยู่แปลว่ามันไม่มีผล แถวที่มีผลจริงๆคือ Lightning Attack Power Up อย่างเดียว เราไป test กัน ไปแป๊บเออกดผิดอีกแล้ว มาไปใช่ไปหยิบของกัน หยิบ incantation ที่เป็นเวทสายฟ้านะฮะ ก็จะเป็นตัวนี้เนาะอ่ะ ตัวนี้นะ ชาร์จเต็มนะครับ สามหกเจ็ด นะครับ ชาร์จเต็มคือ สามหกเจ็ด แล้วเดี๋ยวเรากลับไปเปลี่ยนเอา relic ออก สามหกเจ็ด จำไว้ สามหกเจ็ด ไป test ต่ออีกทีหนึ่ง จาก สามหกเจ็ด จะเหลือเท่าไหร่ ชาร์จเต็มเหมือนกัน สามห้าศูนย์ แรงขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปลว่ามีผลนะ หมายความว่า Attack Up ก็มีผลเหมือนกัน แล้วถ้าเป็นเลเวลหนึ่งล่ะ สาม เมื่อกี้ สามห้าศูนย์ สามหกเจ็ด คือเพิ่มมา สามห้าศูนย์ สามหกเจ็ด เพิ่มมา สิบเจ็ด หน่วย อ่ะ แล้วถ้า โอ้ กดผิด เลเวลหนึ่ง เลเวลหนึ่งใช้ไม่ได้ป่าวะ ลืม เอาใช้ได้อยู่ เก้าห้า เก้าสิบห้า เดี๋ยวไปเปลี่ยน relic หมายถึงว่าไปใส่ relic อะนะ อ่ะ ใส่ relic ตัวนี้ ไปนั่งหามา อ่ะ กลับมาใส่ relic นะครับ หนึ่งร้อย แรงขึ้น ห้า หน่วย ห้า หน่วย ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค หมายความว่าสรุปให้เลย ก็คือ relic ตัวนี้มีผลเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ อยู่ ถ้าใส่แบบ Lightning Attack Power Up บวกหนึ่งอยู่ที่ประมาณประมาณนะครับ สี่ เกือบเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งมีผลกับเวทมนต์ด้วย อันนี้ผม test ให้ละ ตามนี้เลยนะครับ อ่ะ บังเอิญผมมีอันที่บวกสองอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่บวกสองไปด้วยเลย อ่ะ เมื่อกี้บวกหนึ่งนะครับ damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เป็น damage ไม่รู้เป็นเท่าไหร่ดี เพราะว่าอันนี้ก็คือเลเวลหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ เลเวลหนึ่งเหมือนเดิม เมื่อกี้ทำ damage อยู่ที่หนึ่งร้อย ตอนนี้จะได้เป็น ร้อยหนึ่ง หมายความว่าคุณใส่แค่มีก็พอ ไม่ต้องถึงขั้นว่า เอ่อ ต้องใส่แบบบวกเยอะๆ เพราะว่ามันมันต่างกันน้อยมากๆ แต่เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะลองไปเปลี่ยนตัวเป็นตัวสายตีประชิดดูว่ามันถ้าเพิ่ม physical damage จะเพิ่มเยอะไหมนะครับ มา ก็อันนี้ผมใส่เป็น Lightning Attack Power Up เพื่อที่จะ test ว่าอาวุธที่เป็นธาตุสายฟ้าแต่กำเนิดเนี่ย มันจะมีผลด้วยไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นอาวุธธาตุสายฟ้านะครับ นี่ธาตุสายฟ้านะ อ่ะ เดี๋ยวผมใส่เป็น level เจ็ดด้วยเผื่อมีปัญหากับเรื่อง level requirement ของอาวุธนะครับ อ่ะ เริ่มฮิตแรกพอ ร้อยสี่สิบสอง นะครับ test อีกทีหนึ่ง ร้อยสี่สิบสาม อีกทีหนึ่ง ประมาณ อ่ะ ร้อยสี่สิบสาม ร้อยสี่สิบสาม เดี๋ยวเราไปเอา relic ออกนะครับ ว่าพอเอา relic ออกแล้วมันจะยัง ร้อยสี่สิบสาม ไหมมา ร้อยสี่สิบ มีผลแน่นอนครับ มีผลที่ประมาณ โอ้โห ไม่ไม่ถึงสองเปอร์เซ็นต์เลยมั้งเนี่ย น้อยมากๆนะครับ นี่อัน อันนี้เวลเจ็ดด้วยนะ ถ้าเกิดผมให้เดานะ ให้ถ้าถ้าให้ผมเดานะเลเวลหนึ่งอ่ะจะมีผลค่อนข้างเยอะกว่า ในอ๋อโทษครับกดผิด คือพวกถ้าพวกบวกบวกสาม endurance หรือว่าอ่าบวก attack ที่เป็นก้อนๆทั้งหมดเนี่ย จากเท่าที่ test มาที่ให้ดูที่ผ่านๆมาเนาะไม่ว่าจะเป็นบวก physical attack หรือว่าบวกธาตุหรืออะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะไม่ได้เห็นผลต่างเยอะอ่ะเดี๋ยวผมใส่เป็น physical attack บวกหนึ่งอันนี้เดี๋ยวไป test กัน แต่เดี๋ยวผมใช้เป็นดาบประจำตัวแทนแล้วกันเนาะจะได้เป็นแบบอาวุธประจำตัวถือสองมือด้วยอ่ะแล้วก็ test ที่เลเวลเจ็ดเลยแล้วกันนะแปดสิบสามแปดสิบสี่แปดสิบสี่แปดสิบสี่เหมือนกันนะครับแล้วเดี๋ยวไปเอา relic ออก ผมว่าไม่น่าต่างกัน เดานะ เกมนี้นี่งงไปหมดเลย ไอ้เรื่อง status เริ่มต้นผมว่าแบบหลายคนไม่รู้แล้วคิดว่าแบบที่ใส่อยู่มันดี หรือว่าพยายามหาอะไรบางอย่างมาแล้วคิดว่ามันจะดีอะไรเงี้ยครับมันไม่ได้ขนาดนั้นวะแปดสิบเอ็ดห่างกันแค่สองหน่วย ใช่ไหมสองสามหน่วยนะครับแปดสามแปดสี่เหลือเหลือแปดเอ็ดนะ ก็เห็นว่าเอาว่าเอาว่าผม test ตัวเลขให้คุณดู แล้วคุณไปตัดสินใจกันเอาเองแล้วว่าคุณอยากใช้แบบไหนนะครับ คือจริงๆในเกมอ่ะยังมีอีกหลายอย่างที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็น increase rune acquisition for self and ally ซึ่งอันเนี้ยมันเห็นผลชัดเจนเวลาเล่น เป็นความรู้สึกที่รู้สึกได้ว่าเลเวลมันขึ้นเร็วขึ้นเยอะมากถ้าใส่ทุกคนนะครับ แต่ว่าจะให้ test ผมไม่รู้จะ test ยังไง เพราะว่ามอนแต่ละตัวให้ rune ไม่เท่ากันเลเวลมอนก็ไม่ได้บอกนะครับ แต่ว่าความรู้สึกอะมันใช่นะครับ พวก improve poison resistance ใส่ไปถ้ามันตรง map มันเจออะไรเงี้ยมันก็ช่วยได้ค่อนข้างเยอะเท่าที่ลอง test มา ใช้เป็นความรู้สึกนะครับพวกนี้ไอ้ที่ที่ผมไม่สามารถ test ให้คุณดูได้นะเออแล้วก็ยังมีเรื่อง critical hit อันนี้มันเป็น earn rune มันยังแบบไม่ได้มีผลกับ damage แต่หลาย ๆ คนยังไม่เข้าใจว่า critical อ่ะเกมเนี้ยมันคือ phase ที่บอสล้ม phase ที่มีเสียงตึ้งดัง ๆ แบบ break stance ได้ไอ้ phase ตรงนั้นอ่ะหลังจากนั้นคุณตีไปอ่ะมันคือ critical hit ครับ ทุก hit ที่คุณตีคือ critical hit มันไม่ใช่ว่าคุณตีแล้วจะมี chance จะติด critical hit นะครับ ต้องเป็น break stance มอนก่อน หรือบอสก่อน แล้วหลังจากนั้นน่ะการโจมตีจะคือ critical hit ซึ่งมันรุนแรงมากจริง ๆ นะครับ มันแรงกว่าปกติอยู่แล้ว แล้วการที่คุณมี critical hit ที่แบบบวกขึ้นไปอีก improve critical hit อะไรพวกนี้มันทำให้มันแรงกว่าเดิมนะครับ ซึ่งมันไอ้พวกนี้คือสิ่งที่ผม test ให้ดูไม่ได้แต่คุณไปเล่นน่ะคุณรู้สึกได้เลยว่ามันแรงขึ้นเยอะจริง ๆ ถ้าเกิดคุณยิ่งถือไอเทมที่ improve critical hit ในเกมนะครับ มันก็จะทำให้แรงยิ่งขึ้นแบบรู้สึกได้เหมือนกันนะไอ้พวก magic damage negation พวกนี้คือลด damage ต่างๆ พวกนี้ก็คือมีผลค่อนข้างใช้ได้นะครับ มันจะมี successful ได้ damage อ่า negation มา มันจะเป็นตัวที่ลด damage ไปเยอะมากๆ เมื่อคุณทำอะไรบางอย่างสำเร็จ เช่นตีสำเร็จหรือโดนตี ถ้าโดนตีแล้วได้ damage มาก็จะมีโล่ ได้ buff มา โดนตีเราได้ buff กับตีเราได้ buff มีสองแบบเนาะในเกม ซึ่งก็อันนี้คงไม่ได้ test ให้ดูนะครับ แต่ว่าบอกเลยว่าพวกนั้นดี แต่ว่า relic เริ่มต้นมันไม่มีพวกนั้นให้นะ เออ ก็ผม test เท่าที่ผมจะ test ให้ได้ แล้วก็ถ้าให้ผมสรุปนะครับ ส่วนตัวผมผมมองว่า เอ่อใส่อะไรที่มัน change เกมจริง ๆ อย่างเงี้ย Improve Critical Hit บวกหนึ่ง แล้วก็ได้ Art Field เพิ่มขึ้นระดับกลางเมื่อตี Critical Hit นะครับ ตี Critical Hit ได้ Stamina คืน คือถามว่าดีไหมผมว่าดี มันดีที่ Critical Hit ได้ Stamina คืนหมายความว่าคุณจะตีได้ต่อเนื่องในตอนที่บอสล้ม เออ นี่คือข้อดีของอันนี้ ซึ่งไอ gauge fill ได้ระหว่างที่คุณตีติด cri เนี่ย ผมว่ามันก็มีดีกว่าไม่มีแล้วกัน จะจะบอกว่ามันดีเลย ผมว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกว่าแบบ ulti ได้แบบเร็วทันใจขนาดนั้นนะครับ อันที่ดีจริง ๆ อาจจะมองเป็นพวกอย่างเงี้ย บวก ถ้าเกิดคุณถืออะไรบางอย่างสามชิ้น คุณจะได้อะไรสักอย่างเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยให้เยอะนะครับ ถือว่าให้เยอะ แต่จะคุ้มค่าไหมกับการที่คุณต้องลงไปหาของ เรียกว่าถ้ามีก็ดี ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร อีกสองแถวขอให้ดีแล้วกัน ประมาณนี้น่าจะดีกว่านะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมคงไม่ดูเลยจะเป็นพวกเนี่ย arcane บวกสามผมคงไม่ได้ดูขนาดนั้น เพราะว่า damage ที่ที่ที่ผมเห็นที่ผมลอง test มันไม่ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เราต้องให้ค่าขนาดนั้นนะครับ เรียกว่ามีก็ดีแล้วกันไอ้แถวหลักๆที่คุณควรดูคืออะไร คืออย่างเงี้ย rune increase rune acquisition for self and ally พวกเนี้ยดีนะครับ หรือว่าจะมีตัว relic แดง relic แดงเนี่ยค่อนข้างดีเลย อย่างเม็ดเนี้ยเออเม็ดนี้เลยนี่ว่าฝั่งซ้ายนะครับ increase rune เนี่ยก็คือได้อยู่แล้วใช่ปะได้ stone key ตั้งแต่เริ่ม โคตรดีนะครับ rune discount มันเห็นเห็นเลยว่าราคามันลดอะเออ เรียกว่าของแถมก็ได้นะ แต่ว่าได้ stone key ฟรี ได้ rune ให้เพื่อน โอ้โคตรดีเลย หรือว่ามันจะมี เอ่อ อันเนี้ยเพิ่ม max เอช พี ดีครับ เพิ่มแบบเห็นเลยว่าเพิ่ม สิ่งต่อมาก็คือ อันเนี้ยคือของดีของเม็ดนี้เลยก็คือว่า การที่คุณใช้เลือดอะมันจะฮิวเพื่อนด้วย อันนี้คือดีมากๆ มันประหยัดขวดเลือดได้เยอะมากนะครับ โคตรดี ใช้ item แล้วให้เพื่อนๆในทีมด้วยเนี่ย item confer effect to all ally ก็คือเป็นแถวที่ดีแบบสองแถวเน้นๆเลย แถวบนเรียกว่าของแถมก็ได้ max เอช พี เพราะว่ามันคงไม่ได้ทำให้คุณรับ damage บอสได้เพิ่มระดับหนึ่งฮิตอะมันเพิ่มแหละ แต่ว่ามันเพิ่มให้คุณอุ่นใจอาจจะโชคดีว่าอยู่ใน range ที่บอสตีไปแล้วแบบคุณเกือบตายได้ เออ แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนว่าแบบใส่แล้วเลือดคุณจะเพิ่มเยอะขนาดนั้น ยิ่งอาชีพที่เลือดน้อยอยู่แล้วอะผมเคยลองในเกมแบบกดเลือก กดเก็บ buff ที่มันเพิ่ม max เอช พี อะเพิ่มน้อยมากเทียบกับตัวสายที่เลือดเยอะอยู่แล้วอะเหมือนเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือสิ่งที่ผมพบเจอมาแล้วผมมาเล่าต่อแล้วกันไอ้ที่ test คือ test ไปแล้วที่ test ได้เนาะเอออันอย่างเนี้ย อันนี้ก็ test ได้นะที่จริงแล้ว อย่างเงี้ยตอนนี้ max เอช พี เราอยู่ที่สองร้อยยี่สิบนะครับ ถ้าเกิดผมใส่อันเมื่อกี้ลงไปป้าบ Max เอช พี เราจะอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ เออ อันเนี้ยขึ้นมาร้อยหนึ่ง เยอะนะ อันนี้ถือว่าขึ้น ถือว่าขึ้นมาเยอะ แต่ถ้าที่เลเวลสิบมันก็อาจจะก็คือร้อยหนึ่งอยู่ดีนะครับ แต่ถ้าเป็น buff ในเกมเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์ อันนี้ค่อนข้างมั่นใจ ไอ้มันก็ยังสงสัยอะดิ มา ที่เลเวลสิบนะครับ ที่เลเวลสิบนะครับ Max เอช พี อยู่ที่ แปดร้อยหกสิบ และ อ่ะ กดผิด ถ้ากลับไปที่โต๊ะเมื่อกี้ แปดร้อยหกสิบ นะครับ เอาออกนะครับ แล้วก็ใส่เม็ดเดิมไป ซึ่งเม็ดเดิมไม่ได้มีผลอะไรอยู่แล้ว เออ เจ็ดร้อยหกสิบ ก็คือเพิ่มร้อยหนึ่งตรงตัว หมายความว่าอาชีพที่ตัวบาง อาชีพที่เลือดน้อย อย่างนักเวทอ่ะ คุณอาจจะต้องหาพวกบวก Max เอช พี แบบเนี้ย Increase Max เอช พี ใน Relic มาใส่ มันจะช่วยได้เยอะมากๆ เพราะว่าคือตัวคุณบางมาก พอเลือด พอเลือดน้อย อันนี้มันบวกเลือดเป็น แฟลต หนึ่งร้อย ตรงๆ นะครับ ก็อาจจะเหมาะสมกับพวกสายนักเวทนะ ส่วนอันเนี้ยโยนทิ้งได้เลยครับ Ultimate Art Gate บวกสามเนี่ย ก็ test ให้ดูแล้วนะว่ามันคือขึ้นเร็วจากการที่โดนมอนตี แต่เราตีมอนเนี่ยมันได้เท่าเดิม ไม่ได้ต่างเลยนะครับ ส่วนพวก stat ต่างๆเนี่ย บวกหนึ่ง Dex บวกสามถึงเมื่อกี้ test ให้ดูหมดแล้ว มันมีผลช่วงต้นเกมเยอะ แต่ว่าช่วงท้ายเกมแทบไม่มีผลเลยนะครับ โอเค ก็เท่าที่ผม test ได้ก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็สิ่งที่มันดีช่วงต้นเกมจริงๆจะเป็นพวกนี้ครับ เนี่ย เพิ่ม skill ตอนแรก ไม่ใช่เพิ่มดิ เปลี่ยน เปลี่ยน skill ตอนแรกให้นะครับ คือถ้าเปลี่ยนเป็น skill ที่สามารถเคลือบธาตุได้ มัน change เกมมากนะครับ ไอแถวที่สองเนี่ย Charge Community Armament Skill to Scarlet Blade ตัวเนี้ย คือมันเปลี่ยน skill เริ่มต้น ถ้าเป็นเปลี่ยนเป็นเคลือบ เคลือบอาวุธเป็นธาตุต่างๆ อย่างเช่นตัวเนี้ย เนี่ย Change Community Armament Skill to Chilling Mist หมายความว่าอาวุธที่คุณใช้อยู่ตอนเริ่มจะเป็น skill ที่เคลือบดาบด้วยน้ำแข็ง อันเนี้ยดีอ่ะ อันนี้ผมไปให้ดูได้เลย เนี่ย ตัวดาบผมมันจะเคลือบน้ำแข็งทันที แบบเนี้ย เนี่ย ไอ้พวกเนี้ยคือ relic ที่ดี เพราะว่ามันทำให้คุณ <coughs> สามารถเลือกธาตุไปใช้ในบอสได้ทันทีว่าแบบ เอ้ย บอสตัวนี้แพ้แสง คุณก็เลือกเคลือบแสงไปเลยก็ได้นะครับ คือถ้าเกิดคุณไม่มีเปลี่ยน ไม่มีเปลี่ยนอาวุธเริ่มต้นเป็นธาตุที่คุณต้องการ คุณก็สามารถใช้เปลี่ยน skill เพื่อเคลือบธาตุก็ได้ อย่างอันเนี้ย เริ่มมาอาวุธ Infect Frost ก็คือเปลี่ยนธาตุเริ่มต้นเป็น Frost เลย ก็ได้ ใช้วิธีนี้ได้นะครับ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือใส่แบบเนี้ยเพิ่ม Chilling Mist เข้าไป แบบนี้ก็ได้ ไอ้พวกนี้คือ rune เอ้ยไม่ใช่ rune โทษครับ relic ที่ดีนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน relic ที่มันแบบเห็นเลยว่ามัน change เกมแบบเปลี่ยนวิธีเล่นได้ หรือว่าเปลี่ยนธาตุเพิ่มความสุขสบายแบบเห็นๆไม่ได้แบบเพิ่ม <coughs> Attack เพิ่ม Max เอช พี อะไรพวกนั้นน่ะ ผมว่าพวกนั้นคุณไปหาในเกม ไปเก็บเลเวลให้เร็ว อย่างเงี้ย Mark Treasure Mark upon map ก็คือมันเห็นเลยว่า เออ เนี่ย มันขึ้นมาเลยอ่ะ มันโชว์ใน map ให้เห็นเลยว่ามันมีหีบตรงไหนบ้าง แบบนี้นะครับ ไอ้พวกนี้ถึงจะเป็นสิ่งที่ดี อ่ะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกัน ถ้าใครสงสัยตรงไหนอยากรู้อะไร ก็คอมเมนต์บอกผมแล้วกัน เดี๋ยวผมไปลองหาวิธี test ให้ดู แต่ว่าตอนแรกผมคิดว่าผมจะไปกอเร็วช่วงที่ test ตอน test ว่า ulti เร็วหรือช้า แบบ ulti บวกสามใส่ relic ulti เร็วบวกสามไปแล้วจะไป test ให้ดูว่ามันต่างกันแค่ไหน แต่สุดท้ายแล้วมันไม่ต่างกัน ผมจะกอเร็วช่วงนั้นให้ แต่ว่าพอ test แล้วมันออกมาเท่ากัน ผมเลยตัดสินใจว่าจะไม่กอเร็ว ก็อันนี้แล้วแต่คนดูแล้วกันนะว่าคุณจะกอข้ามหรือเปล่า ผมไม่ไม่ได้ไม่ได้ติดอะไรคุณอยากดูไหนคุณคุณดูได้เลยนะ เออเพราะว่าถ้าเกิดกอเร็วแล้วบางคนจะบอกว่าเฮ้ยพี่กอเร็วแล้วพี่มานับจบแปดสิบสี่เท่ากันหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็อืมงั้นโอเค ผมไม่กอเร็วแล้วกัน แล้วใครบางคนอยากจะไปนั่งจับผิดไปนั่งนับเอาก็แล้วแต่ละกันนะครับ ตามนี้ไว้เจอกันรอบหน้า ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามาติดตามกัน หรือรับชมกันในวันนี้ ขอบคุณมากๆ ไว้เจอกันรอบหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดติดตามป่าไว้ด้วยนะครับ